สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่อง FERBERRY นั่นเองนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะคะ ในเซิร์ฟ Hypixel ในมินิเกม Bedwar นั่นเองนะคะ โอเค ก็ก่อนอื่นนะคะก็คือ แบบใครได้หรอเออก่อนอื่นนะคะก็เออก็ไม่มีอะไรแล้วโอเคก็งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทำไมวะเออบ๊ายบาย โอเค อันดับแรกเลยนะคะก็คือเราจะให้เตียงมัน มันเออมาผิด แป๊บแป๊บ เดี๋ยวต้องเอาบอกบอกไปกัน ยังไงอะคือแบบอ่า ต่อมาหาเราอะไรเงี้ยโอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้สีเทาปะ อันแน่ ไม่ต่อละเออไม่ไปละ โอเค เราเอาเตียงเรา <laughs> เอาเอาเตียงให้เราดีกว่า โอเคโอเค ฮัลโหล คือ คือเขาจะมาจริงเหรอ เออตก ตกแล้วตกแล้วตกแล้วเขาตกแล้ว เงียบเงียบเงียบอุ้ยอุ๊บ อ่ะแล้วแล้วเราขึ้นไป ไปไม่โดนไป ไปไม่โดนตัวเอง ฮันแน่เออไปเลยตีเตียงเลย อยากตีก็ตีเลย ตอนนี้นะคะก็ โอ้ยดูกัน โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ได้ได้ โอเคโอเคโอเค คือเราได้ โอเค เดี๋ยวนะตอนนี้เหลือสีเราสีเหลืองแล้วก็สีเทาโอเค เราต้องเตรียมอะไรเตรียมแอปเปิลทองใช่ปะ เออเออเออก็ผิด โอเคนี่คือแอปเปิลทอง โอเคโอเค เยี่ยม เก็บของกัน อ่าคือเรายังไม่ได้อัพเลยอะเรายังไม่ได้อัพแบบ พวกดาบอะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยวนะ เราต้องไปดาบ เอ้ยเพชรอ่ะเพชรอยู่ไหน อ่า เพชรอยู่นี่ ทุกคนคือเราต้อง save อันนี้คือของขวัญ อ้าวตอบไม่ได้ เออบัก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  อ๋อ <laughs> โอเค ตอนนี้เขามีเพชรประมาณ อ้าว แค่สามพันเองเหรอ งั้นเราไปเอาเอ็มมาล่อนะทุกคน ห้ามตก อาย กลัว ห้ามตก ห้ามตก ชิบหายแล้ว เราไปเราปะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นเขาไม่เห็น เอ้ย ว้าสีเหลือง ว้าวสองคนเลย ไม่นะไม่นะ อ่า อ่า โอเค สีเหลืองชนะ คือเราต้อง อ่าทุกคนเราไปไม่ได้ คือจริงคือจริงๆคือถ้าเราฆ่าสีเหลืองได้ใช่ปะคือเราก็จะชนะคือเราก็ต้องเหลือสีเทาอีกอะ เออแล้วประเด็นคือสีเทาอะเก่งเว้ยเออแล้วเราก็ต้องแอบเฮ้ยเราเป็นคนที่ไม่กล้าหาญขนาดนี้เลยเหรอ ป้าป้า คือเราก็ต้องรอให้ สี อันนี้กันก่อน เยี่ยม เฮ้ยก็ตกว่าจะตก อันนี้สีเหลืองคือเก็บเอมเมอรัลนะคะ เรามีอยู่แค่อันเดียวเอง กลับแล้วปะ เออกลับแล้วแหละ บายสีเทา อ่ะแล้วเราจะไปไหนดีอ่ะ อ่าทุกคน เออว่ะเนี่ยเนี่ย ปึ๊บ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  อ่า คือคือคือจะบอกว่า คือมันน่ากลัวคือมันตื่นเต้นอะคือมันแบบ ไม่รู้แต่ว่าคือเรารู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแบบ ชุดเหล็ก เอมเมอรัลสองอันนี้คือทำอะไรได้คือคือเราตายเลยนะอย่างนี้ เพชรเพชรเจ็ดอันดาบ ดาบสี่เสื้อสอง ขุดสองเอาไม่ได้ หมดแล้ว ไม่เดียว เฮ้ยเดี๋ยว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  คือ คือ เหลือแค่เรากับ เหลือแค่เรากับสีเทาแค่นี้ ว่า คือเหลือแค่เรากับสีเทา อยู่ไหนวะ โอเค อ่า โอ้ยแดดแดด นี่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  ชิบหาย โอ้ยน่ากลัว โอ้ยทุกคน ตกใจ อ่าคือว่า ลงงี้ไม่ไปหรอก อืม เมื่อกี้คือตกใจ โอ้ โอ้อุตส่าห์จะชนะแล้วนะเมื่อกี้ค่ะโอเคโอเคพอเหอะไม่ไม่ไหวเลย โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนแล้ว คือตกใจจริงๆมันเงียบไงแล้วแบบมันตกใจก็เลยแบบไม่กล้าทำอะไรแล้วโอเคก็ไว้เจอกันนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วก็ไว้เจอกันเออนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> บ๊ายบาย